ผมชื่อภพ คนธรรมดาคนหนึ่งจากภาคใต้ ที่ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีวันที่ผมต้องลอยอยู่บนหลังคาบ้านตัวเอง แล้วมองชีวิตที่เคยมีจมหายไปกับสายน้ำต่อหน้า มันเริ่มจากฝนตกหลายวันติดกัน ฝนที่ผมไม่รู้ว่ามาจากพายุลูกไหน หรือมาจากการจัดการน้ำที่ผิดพลาดของใคร ผมรู้แค่มันไม่เคยตกหนักขนาดนี้มาก่อนในชีวิตตั้งแต่ผมเกิดมา ผมอยู่กับน้องสาวแค่สองคน ไม่มีผู้ใหญ่คนอื่นในบ้านแล้ว พ่อกับแม่ก็เสียแล้ว ผมอายุแค่ 19 น้องสาวก็แค่ 10 ขวบ ผู้นำในจังหวัดบอกไม่ต้องห่วง น้ำไม่ท่วมแน่ แต่ก็มีการแจ้งเตือนทาง SMS พวกเราสับสน ไม่รู้จะทำไง แต่ก็เริ่มเอาของขึ้นที่สูง มีคำถามมากมายในหัว มันจะท่วมแค่ไหน เราจะรอดไหม ควรจะพึ่งใคร แล้วการเอาของขึ้นที่สูง มันเป็นการแก้ปัญหาที่จบไหม หรือเราควรอพยพ ผมไม่รู้อะไรเลย แต่ตอนนั้นหลังจากที่ยังคิดไม่ตก คนในหมู่บ้านเริ่มตะโกนบอกกันว่าน้ำกำลังมา ผมมองออกไปจากหน้าต่าง น้ำสูงถึงหัวเข่าแล้ว ผ่านไปแค่ 10 นาที มันมาถึงเอว แล้วอีกไม่นานก็เกือบถึงอก ผมรีบขนของที่เหลือขึ้นชั้นสองต่อ แต่ขนไม่ทัน ทุกอย่างลอยไปกับน้ำ ข้าวของ เสื้อผ้า ทีวี ตู้เย็น รูปถ่ายพ่อแม่ เหมือนชีวิตถูกลบในไม่กี่ชั่วโมง คืนวันที่สอง ไฟดับทั่วทั้งหมู่บ้าน เราตะโกนคุยกันจากบ้านหนึ่งไปอีกบ้านหนึ่ง จนสุดท้ายก็ต้องปีนขึ้นหลังคา เพราะน้ำสูงจนท่วมชั้นสองแล้ว ผมกับน้องกลัวมาก แต่ถ้าไม่ทำก็ไม่รอด น้ำมันท่วมจนถึงหลังคาจริงๆ ผมไม่เคยคิดว่าบ้านที่อยู่มาตั้งแต่เด็ก จะมีวันที่อยู่ใต้น้ำเกือบมิดหลังคาแบบนี้ มันเร็วมากจนทำอะไรไม่ถูกจริงๆ เวลาแต่ละวันผ่านไป ผมไม่ได้กินข้าว 2 วัน ผมมีแต่น้ำในขวดที่ยังลอยอยู่ในบ้าน กับขนมปังที่ติดมือมาแค่ถุงเดียว แบ่งกันกับน้องสาว ของกินในบ้านที่หลงเหลืออยู่ก็ไม่มีแล้ว หิวมากเลย ตอนนี้รู้สึกว่ามนุษย์มันไม่ได้ต้องการอะไรมากเลย แค่ข้าวกับที่นั่งแห้งๆ ให้ได้นั่งก็พอแล้ว ผมเคยคิดว่าการได้นั่งกินข้าวบนหลังคา มันดูโรแมนติกนะ แต่ไม่เลยครับ มันคือความกลัว ความหิว และความไม่แน่นอนที่กัดกินหัวใจไปทุกวินาที สถานการณ์แบบนี้มันคงไม่มีใครอยากจะมานั่งกินอะไรบนหลังคาบ้านด้วยรอยยิ้มได้หรอกนะ ตอนนั้นผมมีคำถาม รัฐหายไปไหน ผมไม่รู้ เราเห็นแต่ข้างบ้านตะโกนบอกว่ากำลังประสานงาน เดี๋ยวคงมาถึงเราแล้วแหละ วันที่สาม ผมได้ยินเสียงเรือไกลๆ มีเรืออาสาสมัครมาถึงเราในที่สุด เรือที่เข้ามาบางคันก็คว่ำเพราะกระแสน้ำแรงมาก บางลำได้นำคนป่วยอาการหนักออกจากพื้นที่ก่อน เพื่อได้รับความช่วยเหลือ บางลำนำเสบียงมาให้ ถึงแม้จะไม่เพียงพอ ไม่ทั่วถึง แต่ก็ทำให้ผมใจชื้นขึ้นนิดหน่อย เพราะตอนนี้ไฟฟ้าไม่มีใช้ เราเหมือนถูกตัดจากการสื่อสารจากโลกภายนอก มีแต่เสียงร้องระงมของพวกเราเท่านั้น พวกเขาไม่ได้มีตรารัฐ ไม่ได้มีเครื่องแบบ แต่มีหัวใจที่ใหญ่เหมือนพลังของประเทศทั้งประเทศรวมกัน ผมรู้สึกว่าทำไมในสนามจริงเราต้องช่วยกันเองตลอด พวกเราต่างหากที่บริจาคข้าว บริจาคน้ำ ส่งเรือ หาผู้สูญหาย หรือจริงๆ รัฐก็คงทำหน้าที่ของเขาอยู่หรือเปล่า แต่เราอาจจะไม่รู้ส่วนนั้นหรือเปล่า แต่ถ้าไม่มีคนพวกนี้ที่ช่วยเราล่ะ พวกอาสาสมัครที่เข้ามา ถ้าไม่มีเขาเราจะทำยังไง ต้องพึ่งใคร อาสาสมัครเอาน้ำดื่ม อาหาร และยามาให้ น้องผมเป็นไข้หนาวสั่น เสียงตะโกนจากแต่ละบ้าน ร้องเรียกและขออาหารจากอาสาสมัครกันระงม เป็นเสียงที่ผมหดหู่และเจ็บปวดมาก บางบ้านมีคนแก่ คนป่วย เด็กๆ ที่ช่วยเหลือตัวเองยังไม่ได้ มื้อนั้นผมกับน้องได้กินข้าวบนหลังคาบ้านตัวเองอีกมื้อ จากนั้นพวกพี่ๆอาสาสมัครก็เอาเรือกลับมารับผมกับน้องมาที่ศูนย์อพยพ ผมกลับไปดูบ้านหลังน้ำเริ่มนิ่ง บ้านที่เคยมีความทรงจำเต็มไปหมด ตอนนี้กลายเป็นซากไม้แช่น้ำ พี่ข้างบ้านเสียลูกสาวไปหนึ่งคน หลุดจากอ้อมแขนตอนน้ำเชี่ยว ผมได้แต่กอดเขาแล้วร้องไห้ด้วยกัน เพราะผมไม่รู้จะพูดอะไร ผมสงสัยเสมอ ประเทศเรารู้มานานว่าฝนจะมาตามฤดูกาล น้ำจะท่วมซ้ำที่เดิม แต่ทำไมทุกปีเรายังต้องสูญเสียเหมือนเดิม มันเพราะเราประมาท หรือเพราะครั้งนี้มันหนักเกินคาดเดา แต่ความช่วยเหลือเมื่อมันเกิดขึ้นล่ะ มันมากพอแล้วหรือยัง ผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากหรอกนะ เพราะผมก็แค่ชาวบ้าน ไม่ได้มีความรู้อะไรเลย คิดแต่จะหวังพึ่งระบบบริหารของประเทศนั้นล่ะ เขื่อน ระบบเตือนภัย การจัดการน้ำ งบประมาณ ทำไมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสักอย่าง หรือจริงๆ เราต้องพึ่งกันเอง เพราะไม่มีใครมองเห็นเราเลย ผมคิดอย่างน้อยใจโชคชะตา หลายคนคิดว่าพอน้ำลดทุกอย่างดีขึ้น แต่ไม่ครับ ความจริงมันหนักกว่าเดิม บ้านต้องรื้อใหม่หมด ทั้งกลิ่นโคลนเน่า ทั้งเชื้อรา ทั้งงูที่หลบอยู่ในบ้าน ถนนเต็มไปด้วยโคลน รถเสีย หมดแรงจะซ่อม งานไม่มี เงินหมด เมื่อเห็นบ้านในสภาพนั้น ผมเหมือนหมดสิ้นแล้วจริงๆ ทรัพย์สินที่มีไม่มาก แต่มันก็คือทุกอย่างที่เรามีแล้ว ตอนนี้มันหมดไปแล้ว แล้วผมควรทำยังไงต่อ ผมท้อแท้มาก ว่าแล้วก็ต้องไปต่อคิวรับถุงยังชีพอีก ทั้งที่ไม่เคยคิดว่าชีวิตต้องถึงจุดนี้ เราจะเริ่มใหม่ได้อย่างไร ผมไม่เคยเจออะไรที่หนักขนาดนี้มาก่อน ชีวิตตอนนี้เหมือนอยู่วันต่อวัน คิดอะไรไม่ออกเลย นอนไม่หลับ สูญเสียมาก คนส่วนมากก็เป็นเหมือนกับผม หมดแล้วทุกสิ่งอย่าง ไม่มีเงินตั้งตัว ไม่เหลือสิ่งจำเป็นในการใช้ชีวิต แต่บางครอบครัวก็หนักกว่ามาก ที่เสียคนรักไปตลอดกาล มันหนักหนาและเจ็บปวดมากจริงๆ มันเกิดขึ้นขนาดนี้ได้ยังไง เราป้องกันมันไม่ได้จริงๆ หรอ ผมได้แต่คิดซ้ำไปซ้ำมา และไม่สามารถปล่อยวางมันได้ และนี่เป็นเหตุการณ์ที่ผมจะจำไว้จนวันตาย สิ่งที่เกิดมาไม่คิดว่าจะเห็น ผมก็ได้เห็น ผมตั้งคำถาม จะมีใครช่วยเราไหม เราจะเอาเงินที่ไหนซ่อมบ้าน แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมยังยืนอยู่ได้ คือน้องสาวและคนในชุมชน พวกเราช่วยกันเก็บโคลนหน้าบ้านทีละหลัง แบ่งข้าวกันกิน แบ่งน้ำกันใช้ หัวเราะกลบความเศร้า อาจดูเล็กน้อย แต่ความรักในชุมชนมันมหาศาล เราปาดน้ำตาไปทำไป ร้องไห้ไปเก็บไป และเรายังมีอาสาสมัครจากทั่วประเทศอีกที่มาช่วย ผมไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง น้ำจะกลับมาอีกไหม ถึงตอนนั้นรัฐจะช่วยเราได้ดีกว่านี้ไหม แต่ผมรู้แค่ว่าประเทศนี้ยังยืนอยู่ได้ เพราะคนตัวเล็กๆ ที่ไม่เคยทิ้งกันในวันที่มืดมนที่สุด และในวันหนึ่ง ผมหวังว่าผมจะได้กลับไปนั่งกินข้าวบนพื้นในบ้านของตัวเองอีกครั้ง ที่ไม่ใช่บนหลังคา